เดี๋ยวเอ้ยมันกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
ย่อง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 
หลังหินหลังหิน
ไหนหินไหนวะ
นู่นไง แตกไหม
น็อก
ไม่แตกเลย
ไม่น็อกไม่น็อกตัวพี่หนึ่งไม่น็อก
ไม่ใช่ตรงเองอะยิงน็อก กำจัดศัตรูแล้ว ของตรงหินตรงหินเจ็บหนัก
หน้าผมปะทะอีก
เจ็บหนักเจ็บหนัก หน้าพี่เจ็บหนัก มันไปไหนวะ
วิ่งไปหินนี้ครับ ร่วงหนึ่ง
แตก
หมดหมดหมด
มิตี้เสริม
ตรงไหนพี่
รีบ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 เกี่ยวของรีบออกเลย เฮ้ยหลังมาหลังมามิตี้หลังมามิตี้หลังมาเต็มเลย ฮัลโหลหลังเข้าหลังเข้า
โอ้กระสุน
มันวิ่งมาป่ะ
แอดมิน แอดมินมาแอดมินมา อยู่นี่อยู่นี่ หมอบอยู่หมอบอยู่
ไหนขอหัวหน่อย ขอหัวหน่อยที่หินอะไรปะ
เบิดแดก
โอ้ตรงผมมาสองพี่
เฮ้ย
ตรงผมมาสองเจ็บ
เอาไงดีวะ ล้มหนึ่ง
เวนจริง อ้อมไปฝั่งเดียวกับแม่งเลยเจอสองเลย
ล้มสอง
อีกตัวข้ามหล่นมาแล้ว มีหนึ่งมีหนึ่งหล่นมาแล้ว
หมอช่วยผมหน่อย
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
หมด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 ตี้หมดตี้
พี่หมอพี่หนึ่งพี่
ยิงกับสองชั้นพี่หมอ
เราขึ้น
ใช่ใช่ยิงกับสองชั้น
เราขึ้นเลย
หัวแตกไหม
แตกล้มล้ม อ้าวอยู่ตรงนั้นเหรอ
ล้มสอง
โอเค
ซ้ำเลยซ้ำพี่อย่างนี้ต้องซ้ำไม่ให้เล่น
อ้าวทำไม ล้มสองวะ
แตกสาม
หมด
โอเค
โอ้
จากการถามชั้นก่อน
ระวังสามชั้นมันยิงกับสามชั้นอยู่
ใช่ใช่ สามชั้นมาสามชั้นมาสามชั้นจะชาร์จ
สามชั้นมาสามตัวเลย
สามเลยเหรอ
ใช่
มาสามตัวข้ามมาแล้ว
โดนหนึ่ง ไม่น็อก
ข้ามมาแล้วสองตัวสามตัว
รู้เรื่อง
เข้ามาข้างหน้าแล้ว
ตรงไหนของพี่
นอก สองตัวแล้ว อีกตัวหนึ่ง หมด
โหด โอ้โห
แม่เอ้ยยิง
โหดพี่อัดคลิปไว้ปะเนี่ย
ไม่ได้ ยิงไม่ได้ผม
ล่อไป7ตัวใช่ไหม
หน้าผมหิน
มีตรงไหน
ขึ้นเนินไปแล้ว ขึ้นเนินหนีไปแล้วหนึ่งตัว
แตก
หล่นไหม
ใครยิงไม่รู้อะ
แม่พี่ยิงโดนไม่เดียว
ล้น
แต่น็อกไปแล้ว
แตก ตาย เฮ้ยตัวประชิด
เฮ้ยตรงเองอะตรงเองอะ
ไหนอะ
ตรงเอเดสโอเค
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
หาไม่เจอว่ะ ในโกดังยิงมันย่างในโกดังเนี่ย
แล้ว
โอเค
อีกหนึ่งหน้าผมอีกหนึ่ง
หน้าเองเหรอ พี่ย่องอ่ะ
ใช่ หมดแล้วตีนจะมาทางผม
ในตึก
เว้ย
ตรงนี้ ยิงได้ป่ะเนี่ยตรงที่พี่มาร์กอ่ะ
หัวแตก ได้แตก
โอเค
แตกแตกแตก
หัวเคลียร์ของหัวมาหน่อยดิ
ยิงกันอยู่พี่
เฮ้ยตรงพี่เฮีย
พี่ไหน
หน้าพี่เลยนี่
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่หน้าพี่ที่ยิงอยู่
เฮ้ยหน้าต่างชั้นสอง
แตก
โอ้ย
บนตึกพี่ แตกหนึ่ง ในห้อง
วิ่งไปทางนู้นแล้ว
มันอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ ในห้องเลยที่พี่มา
เมื่อกี้ผมหาไม่เจอว่ะ
หลังประตูเนี่ย
แตก
สวย เกาะม่วงว่ะ
เฮ้ยอร่อยไม่คืนทรงฮัลโหล ให้ผม โอ้ให้ผมพี่ชาย
เอาเกาะม่วงมาเอา
ขอ
เกาะม่วงมา
เอาไปเกาะม่วงไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีคนปาเบิด
เกาะม่วงเกาะม่วงอร่อยมาเร็ว
ไหนวะไหนวะ เอาไป 15,000 กับ 6,000 เอาไปเถอะ
ขอบคุณครับ
15,000กับ6,000
15,000 15,000เฮ้ยมาด้านหลังเต็มเลย
เฮ้ยตรงผมมีรอยตีนพี่
สาหัสไม่แตก
อยู่หน้าพี่เลยนี่
พันยา
แตก ยิงแขน ยิงแขนแตก
โอ้โหควาย ยิงตั้งเยอะไม่แตก
ออกไปทางไหน
หน้าผมปะทะ
หน้าเอง แตก เฮ้ยมันยิงอยู่ตรงไหนอีกวะ ยี่เสียงปืนอ่ะ
ตั้งหน้าผมหน้าผม
อ๋อเจอแล้ว
ยังไง
มันเก็บของเพื่อน
โอ้โหยิงจะ
เออ
ยิงเลือดเหลือนิดนึงโอ้โหลาดว่ะ
มันเก็บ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 ของเพื่อน
เฮ้ยปืนท่าเรือ
สองตัว
สองตัวใช่ไหม ตามทันปะ
ใช่
ไม่น่าไม่รู้อ่ะ
ผมไม่น่าทันนะพี่ มันจะดักเราหรือเปล่าถ้ามันดักเราน่าจะทัน
น่าจะหนีแหละถ้ามันหนีโกยขนาดนี้
ลองดูลองไปดูอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยเจอวิ่งข้ามน้ำกลับ
เอ้ยมันข้ามน้ำมันข้ามน้ำสองคน
เอ้า คนละตี้เหรอ
ไอตัวหน้าสุดใกล้แตกแล้ว
แตก แตก ตัวที่สองแตก
หน่อยเดียวตัวหน้าสุด
แตกสอง
โอเค
แตกหมดแตกหมด สเตย์ถ้าเราเล่นอย่างนี้เราตายแน่นอน
พี่เจอมาแล้ว
ดูจาก
พี่เจอมาแล้ว ขอยิงหัวหน่อย
อยู่ตรงไหนพี่
เนาะ
ดาว
พี่ตัวเปล่า
รอยตีนมาพี่หลังกระแพงเต็มเลย
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่ปะทะนั่นน่ะ
แตก
ล้มหนึ่ง
เฮ้ย แตก
หมด
โอ้ยน้องรัดกูอีกแล้ว เฮ้ย
ผมโดน
ที่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
ตีนมา เฮ้ย
น้องก็โดนว่ะ
แตก
โอ้พี่ดูเลือดผมไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยยิงใครเฮ้ยบน
ไอ้นี่มาตึกแดงมาตึก
แตก
บนแตก
พี่โดนพี่โดนเผาหัวพี่โดนเผาหัว บนลงมาแล้วลงมาแล้ว ยิงเนี่ย
บนไหนบนไหน
บนเขาเนี่ยบนหัวที่มาร์กแดง
โดนหัวไปนัด
บนสุดเลยบนหลังคา
ผมยิงโดนหัวไปนัดนึงอ่ะ
มันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่งมันน่าจะลงมาชุบเพื่อนมันลงมาชุบเพื่อนแล้ว
ไม่เจ็บ
ไม่เจอไม่เจอสแกนไม่เจอ
มีระเบิดปะ
มี
มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง
น็อกป่ะน็อกป่ะ
ไม่
ไม่
โอ้แม่งเจ็บสาหัส
น็อก
น็อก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 
เดี๋ยวตัวนึง
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยโอ้โหจุดห้า